สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาเจอกันแบบด่วนจีเลยนะครับกับสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าร้อนระอุยิ่งกว่าอากาศบ้านเราซะอีก วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับ เข้าประเด็นกันทันทีเลยนะทุกคน ข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้คือเรื่องการหยุดยิงครับ เมื่อตอนเที่ยงวันที่ผ่านมาเนี่ยสดๆร้อนๆเลย ที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือที่เขาเรียกย่อๆว่า GBC ครั้งพิเศษ ครั้งที่ 3 ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของไทยเรากับทางฝั่งกัมพูชา หรือเขมรนั่นแหละครับ ได้มีการลงนามถ้อยแถลงร่วมกันแล้วว่าหยุดยิงทันที โดยผลของการหยุดยิงเนี่ยเริ่มนับหนึ่งกันตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาตรง หรือเที่ยงวันเป็นต้นไป ข้อตกลงนี้ครอบคลุมทุกอย่างนะครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่จรวด ปืนเล็กยาว หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบที่บินว่อนกันเมื่อคืน ทุกอย่างต้องหยุดต้องเงียบ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนจะจบสวย แต่อย่าเพิ่งวางใจไปครับ เพราะถึงแม้ในกระดาษจะเซ็นกันดิบดีว่าหยุดยิงตั้งแต่เที่ยง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโอ้โห พื้นที่หน้างานมันคนละเรื่องเลย ผมได้รับรายงานมาว่าหลายแนวรบเริ่มเงียบลงจริงๆ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงครับ แต่ย้ำว่าแต่นะครับ ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเสียงปืนยังดังปังปังปังอยู่เลยครับคุณผู้ฟัง มันยังมีการปะทะกันอยู่ประปราย ลากยาวมาจนถึงช่วงบ่ายแก่ๆนู่นแหละครับ กว่าจะเงียบสนิทจริง ๆ ล่าสุดทางกองทัพภาค 2 ออกมายืนยันแล้วครับว่าตอนนี้ณเวลานี้เสียงปืนสงบลงแล้ว ฝ่ายเราควบคุมสถานการณ์ได้ และย้ำชัดเจนนะครับว่าที่มีเสียงปืนดังหลังเที่ยงเนี่ยฝ่ายเราใช้การตอบโต้แบบสัดส่วนเท่านั้น คือถ้าเขายิงมาเราก็ยิงสวน ไม่ได้ไปเปิดเขาก่อน ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ นี่คือสิ่งที่กองทัพเรายืนยันหนักแน่นครับ ทีนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งครับ คือถ้าใครไม่ได้ตามข่าวเมื่อคืนอาจจะงงว่าทำไมอยู่ดีๆ วันนี้ถึงยอมหยุดยิงง่ายจังทำไมผู้นำฝั่งนู้นถึงดูรีบร้อนอยากจะจบจังเลย คำตอบมันอยู่ที่เหตุการณ์เมื่อวานและเมื่อคืนวานครับ บอกเลยว่าเดือด เดือดแบบประหลอดแตก โดยเฉพาะช่วงคืนวันที่ 26 ลากยาวมาจนถึงเช้ามืดของวันนี้ 27 เนี่ย ก่อนที่จะมีการเซ็นหยุดยิงไม่กี่ชั่วโมง กองทัพอากาศไทยเราจัดหนักครับ
ลองจินตนาการตามนะครับ เสียงเครื่องบินขับไล่ F-16 ของเราดังกึกก้องคำรามไปทั่วท้องฟ้าชายแดน ไม่ได้มาบินโชว์ตัวเฉยๆนะครับ แต่ปฏิบัติการจริง มีการบินออกปฏิบัติการหลายรอบมาก เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือจุดยุทธศาสตร์ที่ทางเขมรเขาใช้เป็นฐานทัพและคลังอาวุธครับ ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า F-16 เราบินลึกเข้าไปถล่มเป้าหมายในพื้นที่อย่างหนองจาน บ้านหนองจาน และแนวเนินเขาพนมดงรัก บางจุดนี่โดนถล่มต่อเนื่องทั้งคืนครับคุณผู้ฟัง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว แสงไฟจากการระเบิดนี่สว่างวาบไปทั่วแนวชายแดน ผลลัพธ์เป็นยังไงรู้ไหมครับ ราบครับ คลังอาวุธของทางฝั่งนู้นพังยับเยิน ทางกองทัพภาคที่2เคยมีรายงานออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า ปฏิบัติการของเราสามารถทำลายรถถังรุ่น T-55 ของเขมรไปได้หลายคัน T-55 นี่รถถังหลักของเขาเลยนะ โดนเก็บเรียบ ไม่ใช่แค่นั้น คลังน้ำมันเอ่ยคลังกระสุนเอ่ยฐานที่มั่นที่เขาแอบเอาไว้ซ่อนอาวุธหนักเอ่ยโดนสแกนกำเรียบวุธครับ นี่เลยครับสาเหตุที่ทำให้ทางนู้นเขาต้องรีบเจรจา เพราะขืนปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไป มีหวังไม่เหลืออะไรให้สู้แน่ๆยังไม่หมดนะคุณผู้ฟัง นอกจากทางอากาศแล้ว ภาคพื้นดินเราก็ไม่น้อยหน้าครับ ปืนใหญ่ไทยเราทำงานกันแบบไม่ได้พักเลย โดยเฉพาะการดวลกับปืนใหญ่จรวด BM21 ของทางเขมร BM21 เนี่ยเป็นตัวแสบเลยครับ เขายิงสุ่มเข้ามาใส่บ้านเรือนคนไทยเรา สร้างความเสียหายให้ชาวบ้าน เรายอมไม่ได้ครับ ปืนใหญ่เราเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบตอบโต้กลับไปแบบสัดส่วน เน้นย้ำนะครับว่าเรายิงเฉพาะจุดที่เป็นฐานยิงของเขา ยิงเพื่อระงับยับยั้งไม่ให้เขายิงต่อได้ ผลปรากฏว่าตอนนี้ฝ่ายไทยเราสามารถคุมพื้นที่หลักๆ ได้เกือบทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ช่องบก พื้นที่ช่องอานมา พื้นที่ตาควาย เนิน 350 และปราสาทตาเมือน จุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญพวกนี้ทหารกล้าของเราตรึงกำลังไว้แน่นหนาครับ ควบคุมไว้ได้เบ็ดเสร็จ ไม่เปิดโอกาสให้ทางเขมรเขารุกคืบเข้ามาได้แม้แต่นิ้วเดียว สุดยอดจริงๆครับทหารหาญของเรา แต่เหรียญมันมีสองด้านเสมอครับคุณผู้ฟัง ในขณะที่เราดีใจที่ทหารเราเข้มแข็ง อีกด้านหนึ่งพี่น้องประชาชนไทยตามแนวชายแดนของเรายังคงต้องเผชิญกับความยากลำบากครับ ตอนนี้ตัวเลขผู้อพยพพุ่งสูงเป็นหมื่นๆแล้วนะครับ ชาวบ้านต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือน หอบลูกจูงหลานหนีตายออกมาอยู่ที่ศูนย์พักพิง บางคนกลับไปดูบ้านแทบเข่าทรุดครับ บ้านพังเสียหายจากสะเก็ดระเบิด จากลูกหลงที่ทางฝั่งนู้นเขายิงสุ่มเข้ามา ชีวิตความเป็นอยู่ของพลเรือนได้รับผลกระทบหนักมากครับ
ซึ่งทางกองทัพและรัฐบาลเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พยายามช่วยเหลือเยียวยากันเต็มที่ และฝ่ายเราก็เน้นย้ำมาตลอดครับว่า ปฏิบัติการทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยเป็นการป้องกันตัวและปกป้องอธิปไตยของชาติเท่านั้น เราไม่ได้บ้าเลือดอยากจะไปรุกรานใครก่อน แต่ถ้าใครมารังแกเราก่อน เราก็ต้องสวนให้รู้สำนึกจริงไหมครับ ทีนี้สิ่งที่น่าจับตามองและต้องติดตามกันแบบห้ามกระพริบตาต่อจากนี้ คือไอ้คำว่าหยุดยิง 72 ชั่วโมง หรือ 3 วันเนี่ยแหละครับ นี่คือข้อตกลงที่วัดใจกันสุดๆ เงื่อนไขคือ ถ้าทั้งสองฝ่ายหยุดยิงได้จริงตามสัญญา ครบ 72 ชั่วโมงเมื่อไหร่ ทางการไทยเราจะทำการปล่อยตัวทหารเขมรที่เราจับกุมตัวได้ตั้งแต่รอบที่แล้วจำนวน 18 นายส่งคืนกลับไปให้ นี่คือข้อแลกเปลี่ยนครับ ฟังดูแฟร์ๆใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ชาวบ้านแถวนั้น หรือแม้แต่นักวิเคราะห์หลายคน ไม่มีใครไว้ใจเลยครับ ทุกคนกังวลกันหมด ทำไมถึงกังวล ก็เพราะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันสอนให้เรารู้ว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยเขาชอบเล่นบทซื้อเวลาครับ พอโดนถล่มหนักๆ สู้ไม่ได้ก็จะร้องขอหยุดยิง พอเราหยุดปุ๊บ เขาก็จะอาศัยช่วงเวลานี้แหละ แอบเติมอาวุธ แอบเสริมกำลังพล ขนเสบียง พอพร้อมเมื่อไหร่ก็ตลบหลังเล่นงานเราทีเผลอ นี่คือแท็กติกเดิมๆที่ใช้มาตลอด ครั้งนี้หลายคนก็เลยกลัวว่าจะเป็นอีรอบเดิมหรือเปล่า หยุดยิงเพื่อรอสวนกลับหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นครับ มีรายงานที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับตัวผู้นำของเขาฮุนเซนนั่นเองครับ ช่วงหลังมานี้สังเกตได้ชัดเลยว่า แกมีอาการเครียดจัด ออกมาโพสต์ข้อความรัวๆ สั่งการผ่าน video conference ถี่ยิบ หน้าตานี่บอกบุญไม่รับเลยครับ แถมมีข่าววงในกระซิบมาว่า ตอนนี้ฮุนเซนสั่งกองกำลังพิเศษไปล้อมพื้นที่บางจุดในแดนของเขาเองด้วย เฮ้ย นี่มันแปลกๆนะ ล้อมทำไม ล้อมใคร นักวิเคราะห์เขามองว่า แกอาจจะกำลังกลัวคนในชาติของแกเองนี่แหละครับ จะลุกฮือขึ้นมาเช็คบิล ก็แง่ละครับ พาประเทศมาเจ็บตัวหนักขนาดนี้บ่อนคาสิโนที่เป็นแหล่งรายได้ก็พังยับเยิน ทหารก็สูญเสียเยอะ ประชาชนเขาเองก็คงไม่พอใจเหมือนกัน ที่ผู้นำพาประเทศเข้าสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะแบบนี้ สถานการณ์ฝั่งนู้นบอกเลยว่างอนแง่นมากครับ เก้าอี้ผู้นำนี่ร้อนชาเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งไทยเรา ผู้นำทหารระดับสูง ท่านออกมาประกาศย้ำชัดถ้อยชัดคำเลยครับว่า เราพร้อมตอบโต้ทันที ถ้าเขมรไม่เคารพข้อตกลง คือเราไม่ได้อยากรบ แต่ถ้าคุณตุกติก ถ้าคุณลอบกัด เราจัดให้อีกรอบแน่ และรอบหน้าอาจจะหนักกว่าเดิมด้วย จุดยืนเรามั่นคงครับ เราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม แต่เรามีหน้าที่ปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทย จะเสียไปแม้แต่กระเบียดนิ้วเดียวไม่ได้เด็ดขาด
สรุปง่ายๆให้ตรงกันนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ 27 ธันวาคม การหยุดยิงเริ่มต้นขึ้นแล้ว พื้นที่ส่วนใหญ่เงียบสงบลง แต่ความไว้ใจแทบจะเป็นศูนย์ครับ สถานการณ์มันเปราะบางมากๆ เหมือนแก้วร้าวที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ 72 ชั่วโมงนับจากนี้คือช่วงเวลาอันตรายครับ ช่วงเวลาวัดใจ เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดว่าทางฝั่งนู้นเขาจะมาไม้ไหน จะรักษาสัญญาไหม หรือจะแอบทำอะไรลับหลัง ฝ่ายไทยเราตอนนี้คุมเกมได้เหนือกว่าครับ ทั้งยุทธวิธีทั้งกำลังรบ เราปกป้องพี่น้องคนไทยไว้ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ กับคนพันนี้อย่างที่ชาวบ้านหน้าด่านเขาพูดกันจนปากเปียกปากแฉะว่า ไว้ใจไม่ได้จริง ๆ เอาเป็นว่าผมจะเกาะติดสถานการณ์นี้แบบไม่ปล่อยเลยครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน ผมจะรีบมารายงานให้คุณผู้ฟังทราบทันที ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญแบบนี้ สำหรับวันนี้ถือเป็นวันที่คนไทยทุกคนพอจะหายใจโล่งท้องขึ้นมาได้นิดนึง แต่การ์ดอย่าเพิ่งตกนะครับ ต้องระวังตัวและติดตามข่าวสารกันต่อไป ขอให้ทหารหาญและพี่น้องชาวไทยชายแดนทุกคนปลอดภัยนะครับ สู้ๆนะทุกคน ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ